สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีต้นไม้สวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นไม้ที่ผมนำมาวันนี้อยู่ในสกุล Dieffenbachia ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Dieffenbachia Reflecter นะครับ ชื่อไทยก็คือต้นกวักใบเงินกำมะหยี่นะครับ ถิ่นกำเนิดก็มาจากประเทศคอสตาริกานะครับ ปานามา นิการากัวนะครับ อยู่ริมทะเลสาบแคริบเบียน อยู่ในเขตร้อนชื้น กระจายอยู่ในหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะครับ นี่ สวยนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยกันสี่วิธีนะครับ การแยกหน่อ ตัดข้อชำ ตัดยอดชำ แล้วก็ตอนกิ่งนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก็คือใบเป็นรูปไข่นะครับ ปลายใบแหลมมีติ่ง นี่ พื้นใบเป็นสีเขียวมรกตนะครับ เส้นกระดูกสีเหลืองทองนะครับ นี่ มีจุดสีเหลืองทองกระจายทั่วใบ ลำต้นของเขาสีเขียวนะครับ กาบใบของเขาสีเขียว แต่ว่าแกนกลางกาบใบสีขาว นี่ พื้นใบเป็นกำมะหยี่ด้วยนะครับ ขอบใบเป็นคลื่นนะครับ อ่า นี่ เป็นต้นไม้ทรงพุ่มขนาดกลางนะครับ สูงเต็มที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ชอบแสงแดดลำไร ไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ นี่ เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับตกแต่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคารบ้านเรือน เอ่อ ถ้าเจอแสงไฟกลางคืนจะเรืองแสงนะครับ นี่ใครชอบต้นไม้สีเขียวมรกตผมแนะนำเลยนะครับ เจ้า Dieffenbachia Reflecter นี้ เป็นต้นไม้ที่มีสีเขียวสวยงามมากๆนะครับ ไม่แพ้ ไม้สกุล Dieffenbachia สายพันธุ์อื่น แต่ว่าโดดเด่นของเขาก็คือสีเหลืองทองกระจายทั่วใบเลยนะครับ เส้นกระดูก สีเหลืองทอง ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาต้นไม้คอลเลกชันใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำนะเจ้า Reflecter นะครับ สวยจริงๆ นี่ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ ที่เฟซสวนกล้วยฟลอริดานะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม สาม ห้า นะครับ เราพอมีแบ่งให้ท่านไปปลูก ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยต้นกวักใบเงินกำมะหยี่นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ